โซเชียลแจ้งก็เนาะลมงอัปเดตเนี่ยมันเศร้าบรรยากาศทีดีหวานเฮาอัปเดตอันมันแก้วมันแก้วที่เขาขายในตลาดนะพี่น้องมันหวานกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยปลูกต้นอะไรขี้ยิงอยู่งามเนา กำลังงามมันเกีียวค่ะอพี่เนาะกำลังเท้าเพื่อฝนตกใส่มันเก่งพอเด็กคุดน้ำเขาพี่น้องว่าสิป,ปู่อายุยังไม่เงี้ยนันกันมันหลักเอามันเ,นนาเอาข้อหยอดมันปูกก่อน cái loại những người đó, hàng, anh nhìn cái gì đó, ngang đi, bắc mặc mặc หมองเมาเอาปันนี้มาเบิองผัดมองเมาสุกพี่น้องพี่กำลังสีสุกนี่กำลังสีสุกพี่น้องหมองเมามอกเมาแม่ไม่สุกเบิดหรือบ่ ăn lùn còn ừ, màu cái một màu nhay ồ ừ, hát sợ มึงพี่น่อเปิดบึงทางในป้าเขาจ่ได้เปิดบึงมึงดุ๊กดุกมาเอาเด้อมังเมามังเมาไปตาให้ร้งให้ร้งหนักมาเอามังเมาไปตากินเด้อพี่น่อบึงต้นพักคุ้มเพราโผล่โท่เลยพูดมา งามขนาดพี่นอ้นองคิดหอดแม่จิงหลีดเลยเด็กอันฮิตล่างไว้แมกจิงลีดมาเหลียกมาบัาน่นยังยังบพราะท่า,าอมลงสมุนมาจะกุกเก็ด เค็ตเค็ตอเพียงไก่หน่อยเบิางแก่ผุนุงกัดตุ่มเลยจะคุดเสาเทียงเลยเอาไก่ตัวนั้นออกได้สลัดบุญล้มเจ้ว บ uhm ุญลงอันนี้มีจากตัวสี่ตัวบุญลงบมาไหนน้อยน้ำมูวบ่บุญลอดอันตัวเบนเนี่ยก็บบะแมนมันขีไข่เดือบแจ๊กตัวนี้น่อย ไก่พันธุ์ไข่พี่นนอกกินข้าวเปลือกกระ,ะเป็นบานนี้กินข้าวโพดกระ,ะเปบนเคียนี้อยู่สื่อหัวอาหารหมูมาผสมจังอ้วนหัวอาหารหมูมึงเคียอยู่นี่ มันเม็ดใหญ่ที่เพื่อนกินบมเป็นโอ้เข่ากัดจอดคอออกอ่ะเพื่บนชมบรรยากาศที่เนาะบรรยากาศเช่าๆเนาะผู้พักอนาพาตมาเสียบใส่เกิดที่ งามยอดของบุงกระปุกเรื huh. ่องมะนาวแนี่อันนั้นกินไปอันขึ้นผู้วันจะให้ดอกกระเจียวมาปลูกพี่เนาะกระเจียว นี่แก้วตุนทุเรียนเอาหัวเปวนหอยยังดีอย่างไก่เคียร์เติเกียวเติเกียวขาวเตเกียวแดงเติมน้าก็ต้องถอดหอยปลูผักไซสียอีกมึงเบิ้งผักกิ่วนามบกเลยเอาเปแกน ได้ไปได้เฮ็ดได้หอนมาเอามาติ่มตีแกงใส่ด้วยร้ายคักต่ยอดงามๆนี่กต้นลูต้นหมากเลยเอาใกล้จะเคี้ยวใกล้ร้ายงามๆโผขี้ดินใช้ออกยอดไปเล้วหมากฉันนั่ไปมาปู เราไปท่านไหนมาเพ็ยงยัางเราไปยังไปท่นมานนะแต่ตลาดแล้วไปตลาดอยู่แล้วท่านไหนมาจะน,น้อยแล้วก็มากออกละเนะื้อหม้อเนาะมอซื้อมาปลูกหน้าบ้านแทนต้นกอแทนต้นต ต้นนี้ม่วงเสีบมันเป็นหลายปีเลยมันเลยตายมีผักหวานผักหวานคิงเงี้ยงอยู่แม่เขาปิดว่าวไว้บนแหน้แหนมบนไรขี่น้องเอ้ไม่รู้มันเป็นไรคอแตกหรือเปล่าหน้นาว่า หวานคุ้มไก่ไว้กับยูไก่ไม่หลายเคียวเลยมึงมังนาต้นหนึ่งเกงหนาหนเนออมัอองมัวกำลังเนายมังพักเสียน,นยมีต้นเดียวมังก็้หมอมปิ่นเอาไว้ทั้งพันที่เนาะ ในตะวันบากลำ่ยบักบางลำไยอบอภัยอยากมาอุดมากลำไยกำลังสิหญ่หมากลำไยหน่อยขี่นกไม่ใช่ขี่นกอันนี้เนาะพี่นกมันมางลำไยอย่างก็ดีเดทโฮม บรรัากัดบาดเขาคลิปนี้ไว้สำหรีก็ได้พี่น้องอกันคลิปหนาด้วยฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครด์นี้ได้พี่น้องด้วยสานบานเฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร เป็นกำลังใจให้มาดาบดีด้วยพี่น้องด้วยคลิปนี้ไว้สำเนี้ก็นด้จ้าพี่น้องพอกันขึ้นหนาด้วยจ้าสวัสดีจ้า